อ่าวันนี้นะคะเป็กกี้ก็จะพามาดูรถเครนนะคะของลูกค้าคันที่สองแล้วนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยซื้อกับทางสหเครนของเรา และแน่นอนว่าคันที่สองก็มีการทำอะไรให้บ้าง อย่างแรกที่เห็นกันสีสวยขนาดนี้ข้างหลังเป๊กขนาดนี้นะคะ ก็มีการทำสีให้นะคะ แต่รายละเอียดมีมากกว่านั้นค่ะที่เราทำให้กับทางลูกค้านะคะ มามาชมกันดีกว่าอ่าอย่างแรกนะคะ แน่นอนว่าเราเนี่ยจะทำการทำสีเลยทั้งคันรถแบบละเอียดโดยช่างผู้ชำนาญการมาถึงแล้วเป็นสิบสิบปีเลยด้วยนะคะ และที่เห็นนะคะสีเนี่ยตาม request ตามความต้องการของทางลูกค้าค่ะ เป็นไงคะสวยไหมอ่ะทำอะไรบ้างนี่เลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เรามีติดสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะ นี่อย่างที่เห็นเลย เป็นสติกเกอร์ของทางลูกค้า ลูกค้าอยากได้แบบไหนเราก็จัดให้หมดเลยค่ะ ติดรอบรถเลย และต่อมานะคะ เราทำอะไรให้อีกก็คือนี่ฟิล์มนะคะ เราติดฟิล์มให้กับทางลูกค้าตาม request เลยค่ะ เราก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องทำงานแบบร้อนๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เราเช็คระบบแอร์แบบเย็นฉ่ำให้เลยค่ะ เป็นไง ยังนะคะยังยังไม่พอเรายังซื้อแบตอีกอ่ะพร้อมใช้งานให้เลยแบบแบตลูกใหม่สองก้อนเลยนะคะ เออ เป็นไงยังไม่พอนะคะ ด้วยความที่ว่าลูกค้าอาจจะทำงานในระบบ safety เนาะเราก็ยังมีในเรื่องของช่วยดูเรื่องไฟเลนต่างๆนะคะ มีครบหมดเลยค่ะ อย่างที่เห็นอยู่ข้างบนนะคะ เหลืองๆตรงนั้น นี่ก็คือเราเนี่ยทำให้กับทางลูกค้านะคะ จัดซื้อจัดหาให้ฟรีเลยค่ะ อันนี้ลูกค้าไม่ได้ request มาตั้งแต่ช่วงแรกนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าลูกค้าอยากได้นะคะเอ่ออาจจะเข้างาน safety ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องน้องก็ต้องแบบนิดนึง เราก็จัดหามาให้เลยนะคะ เป็นไงคะ นี่ นี่ก็อย่างที่บอกเป็นชื่อบริษัทลูกค้า สวัสดิ์เครนพัทยานั่นเองค่ะ เราเอ่อหากสนใจในเรื่องของการยกนะคะ ก็ติดต่อลูกค้าไปได้อ่ะแอบโปรโมทให้กับทางลูกค้าด้วย เป็นยังไงคะ นี่ก็จะรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีตัวบูมทุกอย่างคือทำสีให้ใหม่หมดเลยค่ะ เหมือนรถใหม่ไหมคะลูกลูกค้า นี่เป็นไงคะ ไม่ว่าจะเป็นจิ๊บต่างๆ คือเราทำไปถึงในเรื่องของตัวบูมแบบแบบละเอียดเลยค่ะ ลูกค้าอยากได้นี่สเปคขาต่างๆนะคะ ก็จะทำสีให้หมดเลยนี่ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ โอ้สวยจริงๆนะคะ ก็ขอนิดนึงนะคะทำไมลูกค้าถึงซื้อรถเครนของเรานะคะ เป็นคันที่สองเพราะเนี่ยค่ะ ก็ ต้องบอกก่อนว่าเราอะทำในราคาที่ย่อมเยานะคะ แต่เราไม่ได้ทำตาม request อย่างเดียว มีส่วนไหนที่เราสามารถที่จะดูให้ได้เราก็จะดูให้นะคะ เนี่ยค่ะ ถึงทำให้ลูกค้าเนาะกลับมาซื้อก็ต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ไว้วางใจสหเครนของเรานะคะ และแน่นอนว่าหากสนใจรถเครนขนาดกี่ตันก็ request ก็ติดต่อมาหาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หก หก เป็นเบอร์เป็กกี้เองนะคะ หรือหากอยากเข้ามาดูรถอยาก request รุ่นไหนก็ทักทายและโทรกันมาหาเป็กกี้ได้หมดเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้พอเท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบาย